นี่คือถุงรองเท้าที่เราถอดมานะคะ เราก็ต้องถือติดตัวขึ้นไปด้วย นี่จะเป็นตู้รถนอน ไม่มีในเมืองไทยนะ รถเขาดีมากๆเลยอะ เมืองไทยน่าทำเลียนแบบ กำลังอธิบาย โอ้ ชั้นบนเหรอ แล้วอยู่ไหนอะ
อ่า บี ไฟ บี ซิก
นี่ละกัน แล้วนี่ด้วยไหม
โอเคเราขออันนี้
นี่ด้วยปะ
ไม่ใช่ตรงกลาง
ฮะ ของตรงกลางเลยเหรอ เราขึ้นยังไงอ่ะ จะมีเรื่องกับคนอื่นไหมอ่ะ สาธิตการขึ้น
โอเค
นี่ดูสาธิตการขึ้นก่อน โอเค นี่ดูแจ็ควิธีการขึ้นตู้นอนของเขา แสนฝาง เจ้าหญิงแสนฝาง อียะ โอ้โห ชำนาญ เจ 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 ต่อไป ดูดีว่าน้ำหนักเขาจะเป็นปัญหากับน้องไหม
เราขึ้นรถไฟ
ปึ๊บ ฟึบ
มีปัญหาเรื่องน้ำหนัก
ปึ๊บ ปึ๊บ ชึบ โอ้โห นี่ เจ๋วมาก รถนอน โอเคไหมโอเค ได้ได้ได้ จริงโอเค Are you ready? Yeah ไปดาลัดกัน